สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหมอก็จะมาแนะนำการดูแลตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องชามือ ซึ่ง มีสาเหตุมาจากการกดทับของเส้นประสาทมีเดียนที่ลอดผ่านบริเวณอุโมงค์ข้อมือนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า carpal tunnel syndrome นะคะ ซึ่งอาการที่เราเจอบ่อยๆในคนที่เป็นโรคนี้ก็คือว่าเขาจะชามือเวลาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่น ใช้มือถือนะคะ ถือมือถือ ใช้คอมพิวเตอร์ ขับรถ ทำกิจกรรมที่ใช้มือ เช่นทำงานบ้านนะคะ กวาดบ้าน ถือ กำลังทำครัวนะคะ ต้องถืออุปกรณ์ทำครัว ทำงานอาชีพต่างๆ อาจจะขณะเขียนหรือว่าทำอะไรที่ต้องใช้มือนะคะ แล้วรู้สึกชาขึ้นมา ซึ่งอาการชามักจะเป็นบริเวณ 3 นิ้วนะคะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือว่าอาจจะมีนิ้วนางบางส่วนนะคะ หรือถ้าคนที่เป็นมากๆเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนชาทั้งมือเลยนะคะ บางคนตอนกลางคืนเนี่ยจะรู้สึกสบายกว่าถ้าแบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบสะบัดสะบัดมือนะคะ เพราะมันรู้สึกเหมือนหนาๆชาๆนะคะ เราจะให้แน่ใจว่าเป็นโรคเนี้ยเราควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าอาการชามือเนี่ยมันมาได้จากหลายสาเหตุนะคะ อาจจะมาจากเส้นประสาทที่คอนะคะ หรือว่าอาจจะเส้นประสาทที่แขนก็ได้ ซึ่งพวกนั้นจะแบบมีอันตรายกว่า จะต้องรักษาในลักษณะอื่นนะคะ ซึ่งก็ควรจะไปพบแพทย์แล้วก็ตรวจให้แน่ใจนะคะ แพทย์เขาก็จะทำการเทสนะคะ เช็คที่คอ เช็คที่แขน แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ เรามีอาการจริงหรือเปล่านะคะ แพทย์บางท่านอาจจะลองกดทับที่บริเวณตรงอุโมงค์เส้นประสาทตรงนี้นะคะ แล้วดูว่า เอ๊ะ กระตุ้นให้เกิดอาการชาเหมือนที่เราเป็นหรือเปล่านะคะ บางท่านก็อาจจะแบบให้ทำเทสนะคะ ดูว่า เอ๊ะ ถ้าเรากระตุ้นให้เกิดการทับไปตัวเส้นประสาทเนี่ย อาการมันมีกระตุ้นมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ซึ่ง แพทย์ก็จะแบบประเมินจนครบนะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็จะมีการแบบส่งตรวจวินิจฉัยทางเส้นประสาทเพิ่มเติมนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยพอเราแน่ใจก่อนว่าเราเป็นตัวชามือจากการกดทับของเส้นประสาทมีเดียนที่ผ่านอุโมงค์ข้อมือหรือ carpal tunnel syndrome เนี่ย เราถึงจะค่อย มาทำตามที่ในคลิปนี้หมอแนะนำนะคะ คราวนี้ สมมุติเราแน่ใจแล้วว่าเป็นอันนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราทำได้เลยนะคะ ก็คือการพักนะคะ การพักทำยังไงนะคะ ก็คือว่ากิจกรรมอะไรที่ทำแล้วเป็นก็พักก็เลี่ยงไปหรือปรับท่า เช่นบางคนขับรถชอบจับ พวงมาลัยท่านี้นะคะ แล้วก็อาจจะปรับเป็นท่าอื่นที่เรารู้สึกว่ามันชาน้อยลงนะคะ หรือสมมุติถือมือถือเยอะๆแล้วเป็นนะคะ ก็อาจจะต้องเลี่ยงพักไปก่อนนะคะ อันนี้ข้อ 1 ข้อ 2 คือในคนที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ ตอนที่ทำกิจกรรมอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะใส่พวกเขาเรียกว่าเป็น wrist support อะค่ะ คือเป็น ทุกคนหลาย ๆ คนคงเคยเห็นเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่แบบตรงประคองตรงข้อมือนะคะ ซึ่งหลักการคือเราต้องการให้ข้อมือของเราอยู่ในท่าตรงนะคะ ท่านี้เขาเรียก neutral position คือท่าตรงนะคะ เพราะว่าท่าที่มันจะไปการกระตุ้นการกดทับได้คือ ข้อมือไม่ได้อยู่ในแนวตรงนะคะ เป็นลักษณะแบบมีการบิดของตัวข้อมือนะคะ การใส่ wrist support เนี่ยก็เป็นการเหมือนกับ ทำให้เราได้พักข้อมือตอนที่เราใช้งานชั่วคราวนะคะ แต่ว่าอย่าใส่แน่นเกินไปเพราะมันอาจจะกดทับได้นะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ชาเพิ่มนะคะ อันนี้คืออย่างที่2นะคะ ต่อมาเนี่ยก็คือ ท่าบริหารนะคะ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะแนะนำนะคะ เขาเรียกว่า Tendon gliding exercise นะคะ หลักการก็คือว่าเราจะให้เอ็นที่ลอดผ่านในอุโมงค์เดียวกันกับไอตัวเส้นประสาทเนี่ยมีการขยับนะคะ เพราะเอ็นเนี่ยมันมาตั้งแต่กล้ามเนื้อบริเวณท่อนแขนล่างแล้วก็มาเกาะตรงนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเอ็นนี้ขยับเนี่ยมันก็จะเหมือนทำให้ไออุโมงค์เนี่ยหลวมขึ้นนะคะ การกดทับเส้นประสาทก็อาจจะดีขึ้นนะคะ เป็นการช่วยบางส่วนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะอ่ะเราก็ยกมือขึ้นมาสองข้างอย่างนี้ก่อน นะคะ แล้วเราก็ งอข้อต่อส่วนนี้นะคะ เขาเรียก MCP นะคะ อันนี้1นะคะ ต่อมาเราก็พับข้อต่อต่อมานะคะ ส่วนนี้PIP นะคะ จากนั้นเราก็ พับอีกข้อหนึ่งนะคะ ส่วน DIP นี้นะคะ จากนั้นก็เหยียดขึ้นเป็นท่าฮุกแบบนี้นะคะ4อ่ะ จากนั้นก็เหยียดตรงนะคะ5นะคะ ดูนะคะ อันนี้รอบที่ 1 เสร็จแล้วนะ รอบที่ 2 1 2 3 4 5 2 1 2 3 4 5 3 1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 5 5อ่ะเอา10รอบนะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 7 1 2 3 4 5 8 จะเห็นว่าข้อมือตรงตลอดเลยนะ ตอนที่หมอทำนะคะ 1 2 3 4 5 9 1 2 3 4 5 10 นะคะ เราก็ทำอย่างเงี้ยอาจจะตอนที่เราพอมีเวลานะคะ อาจจะวันหนึ่งรอบ2รอบ3รอบโอเคหมดนะคะ คือลองทำได้นะคะ อันนี้ก็อีกอย่างแล้วนะ3อย่างแล้วนะที่เราทำได้นะคะ4 เราก็สามารถที่จะประคบอุ่นช่วยนะคะ การประคบอุ่นทำยังไงนะคะ บางคนก็อาจจะมีแบบเจลสีฟ้าๆนะคะ ร้อนเย็นที่บ้านของหมอก็มีแบบนี้นะคะ เอาเข้าไมโครเวฟปุ๊บออกมาแล้วก็เอามาประคบนะคะ เอาผ้าห่อก่อนนะ แล้วก็วางประคบ 15-20 นาที หรืออาจจะมีแบบพวกกระเป๋าไฟฟ้านะคะ แบบนี้ก็สบายมากเลยนะคะ อย่างนี้ในขายออนไลน์เต็มเลยนะคะ ก็ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ก็วางไปเลยนะคะ ก็ตอนที่เราสะดวกจะวันละ2รอบยังไงก็ได้ตามที่เราสะดวกนะคะ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ลดอาการอักเสบนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำเองได้ที่บ้านนะคะ แต่ถ้าเรามีไปพบแพทย์ด้วยนะคะ แน่นอนก็จะมีการให้ยานะคะ ยาที่ให้ก็จะเป็นลักษณะของอาจจะเป็นการลดอักเสบนะคะ กลุ่ม NSAID ต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นยาที่ลดความไวของปลายประสาทนะคะ เกี่ยวกับยาลดอาการชานะคะ ก็หลายๆกลุ่มเขาก็จะมีให้ pregabalin gabapentin ตัวไหนก็ให้ไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีการ ส่งทำกายภาพบำบัดนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีการใช้แบบอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อช่วยในการลดอาการปวดอาการอักเสบนะคะ อาจจะเป็นอัลตราซาวด์เลเซอร์หรือว่าอาจจะเป็นความร้อนประคบร้อน paraffin bath ก็คือได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นการรักษาแบบที่ เขาเรียกว่าไม่ได้ทำให้เราเจ็บตัวมากนะคะ ก็คือยากายภาพบำบัดการดูแลตัวเองนะคะ ซึ่งถ้าเราทำเหล่านี้ครบถ้วนมาระยะเวลาหนึ่งหมายถึงว่าเรามีการติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะอาจทำกายภาพบำบัดแล้วไประยะหนึ่งเป็นเดือน2เดือนหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ กินยาดูแลตัวเองดีแล้ว สมมุติว่าไม่ดีขึ้นจริงๆนะคะ อันนี้ก็แพทย์เขาก็จะแนะนำต่อว่าเอ้ยเราควรที่จะรักษาด้วยอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ อาจจะมีแบบเดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นการแบบ ผ่าตัดเล็กๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการแบบฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นรายๆไปนะคะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องทุกคนนะคะ ในรายที่ไม่ดีขึ้นจริงๆ แล้วดูแล้วทำแล้วน่าจะดีกว่า แพทย์ก็จะแนะนำนะคะ ค่ะ ก็หมอสรุปคร่าวๆนะ ก็คือวันนี้ที่แนะนำที่เราดูแลตัวเองได้นะคะถ้ามีอาการชามือจาก Carpal tunnel syndrome 1 ก็คือการพักการเปลี่ยนท่านะคะ พยายามให้ข้อมือเราตรงนะคะ 2 การใส่ wrist support นะคะ ซึ่งก็เป็นการช่วยพักข้อมือเราเหมือนกันนะคะ 3 ก็คือการทำท่าบริหารนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า Tendon gliding exercise นะคะ เพื่อช่วยให้ตัวอุโมงค์เนี่ยมันมีการกดทับเส้นประสาทเราน้อยลงนะคะ 4 ก็คือการประคบอุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำเองได้ที่บ้านนะคะ พอไปพบแพทย์ก็จะอาจจะมีการแบบ ให้ยากายภาพบำบัดนะคะ ระยะหนึ่งไม่ดีขึ้น เราก็ถึงจะเป็นการรักษาอย่างอื่นที่มากขึ้นต่อไปนะคะ ค่ะ ก็หมอก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์เบื้องต้นนะคะสำหรับการดูแลตัวเองทุกท่านนะคะ แต่แต่ละคนก็อาจจะมีการแตกต่างไปในรายละเอียด แล้วก็ที่สำคัญชามือทุกอันไม่ใช่ การกดทับของเส้นประสาทบริเวณข้อมือนะคะ อาจจะมีอย่างอื่นที่เป็นสาเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบบางคนไปลองทำเองหรืออะไรแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ยังแนะนำว่าควรจะพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินนะคะ ว่าตรงสาเหตุมันมาจากมือนะ ไม่ใช่แบบมาจากคอหรือเส้นประสาทที่อื่น หรือแบบบางคนอาจจะแค่กล้ามเนื้อก็ได้นะคะ ก็ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็หมอก็มีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองต่างๆนะคะ ทั้งทาง Facebook ทาง Blockdit Medium นะคะ รวมถึงใน Channel YouTube อันนี้นะคะ ตามรายละเอียดข้างนี้เลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็ มีหนังสือนะคะที่สามารถ อ่านเพื่อดูแลตัวเองเบื้องต้นได้นะคะค่ะก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ